ของสำหรับจังหวัดชัยภูมิเราเนี่ยนะฮะเราได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยมาสักประมาณ 2-3 เดือนได้แล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการประชุมในเรื่องของติดตามในเรื่องของข้อมูล แล้วก็สถานการณ์มีการประเมินสถานการณ์ รวมทั้งมีการ กำหนดแผนในการปฏิบัติการเนี่ยเป็นระยะเป็นระยะมาโดยตลอด ซึ่งในสภาวะปกติเนี่ยเราก็ กำหนดแผนว่าเราจะมีการประชุมกัน อย่างน้อยเดือนละ2 ครั้งนะซึ่งเมื่อเช้านี้นะฮะทางผมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าสำนักงานปภ.นะทางท่านนายก ธีวราวิตนากรท่านนายกเทศมนตรี ท่านผอ.โครงการชลประทาน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้มีการประชุมแล้วก็ติดตามสถานการณ์ ซึ่งจากการรายงานหรือจากการพยากรณ์อากาศเนี่ยนะฮะก็จังหวัดชัยภูมิเราปีนี้ค่าฝนเฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ 1,100 ถึง 1,200 ซึ่งถึงวันนี้ก็มีฝนตกแล้วเนี่ยประมาณสัก700นะก็ยังในช่วงนี้เวลาที่เหลืออีกประมาณเดือนครึ่งเนี่ยก็จะมีฝนตกอีกประมาณสัก 300 ถึง 400นะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียนว่า เรามีปริมาณฝนไม่มากนะฮะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการพร่องน้ำเอาไว้สำหรับปริมาณฝนซึ่งจะตกในช่วง ต้นเดือน กันยานะฮะจนถึงกลางเดือนตุลา วันนี้เนี่ยตาม แหล่งน้ำต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะมี ระดับน้ำเนี่ยอยู่สักประมาณ 40 ถึง 60% ในแต่ละแห่ง ซึ่งวันนี้จากการที่เราประชุมกันเนี่ยนะฮะเราก็กำหนดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะลดการพร่องน้ำนะเพื่อเป็นการเก็บน้ำเอาไว้เผื่อในช่วงแล้ง แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะทางอุตุก็ยังบอกว่าช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10เนี่ยนะฮะก็ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งว่า ปริมาณน้ำเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะก็เรียนว่าในช่วงสักประมาณ 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ต้องประเมินโดยใกล้ชิดอีกทีหนึ่งแต่ถ้าหลังจากวันที่ 10 ไปแล้วเนี่ยนะฮะไม่มีฝนหรือฝนน้อยเนี่ยนะฮะเราก็คงจะต้องอยู่ในภาวะของการที่จะต้อง เก็บน้ำนะฮะเพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับการอุปโภคบริโภคแล้วก็เพื่อการเกษตรในฤดูถัดไป นะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยท่านนายอำเภอ ทุกแห่งนะฮะว่าในช่วงนี้เนี่ยนะฮะก็ให้ท่านนายอำเภอได้ติดตามสถานการณ์อยู่ประจำในพื้นที่ ส่วนเรื่องของการ กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเนี่ยนะฮะทางท่านนายอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับทางองค์การบริหาร ส่วนจังหวัดนะฮะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการนะฮะโดยต่อเนื่องนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้ฝนจะตกไม่มากก็ตามเนี่ยนะก็ยังดำเนินการกันโดยต่อเนื่อง แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ก็เรียกร้องนะฮะให้มีการปล่อยน้ำ หรือผันน้ำจากลำชีเนี่ยเข้าไป เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยนะฮะก็ยังมีน้ำสำหรับการเกษตรในฤดูปีเนี่ยยังระดับต่ำอยู่ แต่สำหรับพื้นที่ที่มีระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ระบบสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ย ในการที่จะสูบเข้าไปเลี้ยงต้นข้าวในพื้นที่ต่างๆนะก็เรียนว่าสำหรับข้าวนาปีในปีนี้เนี่ยนะก็คาดว่า เรื่องแล้งคงไม่น่ามีปัญหา ส่วนเรื่องจะท่วมเนี่ยนะก็ต้องดูระยะอีกสักประมาณ10 วันถึง 15 วันนะฮะก็ขอเนี่ยประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้อง ราษฎรทั่วๆไปเนี่ยนะฮะว่าก็ขอให้มีการติดตามในเรื่องของการพยากรณ์อากาศ แล้วก็รายงานการแจ้งเตือนจากหน่วยงานต่างๆนะครับ
ถ้ามีพายุมาแบบ หนักๆเหมือนปลาย
นี้เนี่ยผมว่าในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ ระบบในการป้องกันน้ำระบบสูบน้ำเนี่ยเราพร้อม
อือ
นะฮะรถยนต์เรือนะฮะบุคลากรพร้อมนะฮะทางในเขต เศรษฐกิจก็คือเทศบาลเมืองชัยภูมิเนี่ยทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองชัยภูมิ ท่านนายกจีวราวิตนากรเนี่ยก็ได้มีการในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเปิดทางน้ำการกำจัดต้นไม้นะฮะสิ่งกีดขวางทางน้ำในลำห้วยในลำคลองสาขาต่างๆ รวมทั้งในเรื่องของระบบป้องกันน้ำเองเนี่ยก็มีการตรวจสอบระบบ นะฮะแล้วก็เรื่องของเครื่องสูบน้ำเพียงคิดว่านะฮะปีนี้เนี่ยก็อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องทั้งในเขตเมืองแล้วก็พี่น้องทั่วไปเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะฮะคิดว่าเราสามารถที่จะ ป้องกันได้นะฮะ
ถึงแม้ว่าจะท่วมแต่ก็ไม่หนัก
ถ้าคิดว่าถ้าเกิดท่วมเนี่ยนะฮะก็ด้วยระบบการแจ้งเตือนระบบการป้องกันนะฮะก็จะทำให้ปัญหาหนักเนี่ยเป็นปัญหาเบา หรือถ้าปัญหาเบาก็คือไม่มีปัญหา แล้วก็จะทำให้การจัดการเนี่ยไม่มีความชุลมุนวุ่นวาย
มัน ครับมั่นใจเหมือน
นะ มีแผนในการปฏิบัติการนะฮะการขนส่ง ผู้โดยสารในการที่จะมาติดต่อราชการต่างๆเนี่ยก็จะทำให้อยู่ในสภาวะที่ปกติ แล้วก็ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติ ให้ไวที่สุด ให้เสียหายน้อยที่สุด
คือการแก้ปัญหาน้ำท่วมจะดีกว่าทุกปี
เตรียมพื้นที่ปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะฮะ
จะดีกว่าทุกปี
ก็คาดว่าดีกว่าทุกปี นะ
คือสรุปว่าถ้าไม่เจอพายุหนักจริงๆไม่ท่วม
ถ้าไม่เจอพายุหนักๆเนี่ยนะฮะ
แต่ถ้าไม่มีพายุ
ไม่มีปัญหา
อาจจะเจอแล้ง
แต่เพียงแต่ว่าวันนี้ที่เรากลัวเนี่ยก็คือกลัวว่าถ้าปลายปีเนี่ยนะฮะนะไม่มาอย่างที่มีการพยากรณ์อากาศเนี่ยนะก็อาจจะมีภาวะแล้งเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราประเมินกันเนี่ยก็ประเมินทั้งสองอย่าง ประเมินว่าถ้าฝนตกนะฮะเราจะมีมาตรการในการป้องกันน้ำท่วมยังไง ในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะถ้าเกิดฝนมาต่ำกว่าเกณฑ์ที่เราคาดหมายเนี่ยนะฮะเราจะบริหารจัดการน้ำ ในปัจจุบันรวมทั้งน้ำที่จะตกมาในอนาคตเนี่ยให้ไปสู่ฤดูแล้งหน้ายังไงนะครับ ในส่วนของเขตอำเภอเมืองในพื้นที่ที่เป็นที่ต่ำนะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้ประสานงานกับท่านในอำเภอบ้านเข้าว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ก็ได้มีการจ่ายขาดเงินสะสมดำเนินการในเรื่องของการที่จะไปซ่อมแซมพนังกั้นน้ำในส่วนที่ชำรุดอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาในระยะเฉพาะหน้าแต่ว่าการแก้ไขปัญหาในระยะยาวเนี่ยทางท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดก็ได้มีการไปสำรวจออกแบบแล้วก็เสนองบประมาณในการที่จะสร้างระบบป้องกันน้ำนะฮะแล้วก็ในเรื่องของพนังการตลิ่งพัง ตกท่วมไม่ท่วมแต่สิ่งที่มันเห็นคือชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาสบายใจ อ้าวผู้ใหญ่ลองนำเสนอที่ว่าเสร็จแล้วมันดียังไง
น้ำหน้าแล้งใช่ไหมคะ ลำชีหลงไม่สามารถจะดึงน้ำขึ้นมาข้างบนนี้ได้ แต่ทีนี้น้ำตัวหลักที่เราจะใช้ก็คือ น้ำลำชีหลงจากแม่น้ำชีที่มาจาก เขื่อนกั้นน้ำต่างๆ เพื่อไหลลงสู่ ลำห้วยสาขา
อืม
ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะขุดลอกในช่วงหน้าแล้งได้ไม่ต้องเอาทั้งลำชีก็ได้เอาแค่พอให้มันได้
อืม
ไหลระบายมาสู่ประตูตัวนี้ค่ะ
ไอ้ประตูตรงนี้ไอ้เนี่ยมาจากชีโดยตรงเลยไหม
ลำชีหลงค่ะ เป็นแม่น้ำชีแต่ว่ามันต้องอ้อมมาที่ลำชีหลงค่ะ
เอา เอาเลย เหรอ งูมันไหลตามน้ำมาดิ
พวกนี้มันใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหมนี่
มันก็เลยกักน้ำไม่อยู่ ไอ้ตัวข้างบนไอ้ตัว ลาน้ำก็คือไม่ได้หมายความว่า ปิดให้สนิทนะคือปิดเพื่อให้ชะลอการไหล
อยู่ด้านเหนือคันกับด้านในอ่าง ผมจะวางท่อไว้ประมาณ2จุด เพื่อเป็นการเชื่อมให้ระดับเก็บกักตัวนี้เท่ากับระดับเก็บกักน้ำในอ่าง